โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายพานดอกไม้ รัตนบุปผามหามงคล แด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้ตั้งขบวนผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด และขบวนผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีปฏิสังขรณ์ วัดพระธรรมกายโอซาก้า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยในครั้งนี้มีประธานสามคณะประกอบด้วย คณะที่หนึ่ง กัลยาณมิตรปาริชาติสมภาร และกัลยาณมิตรสุภานี อิโซ คณะที่สอง กัลยาณมิตรวิภาดาเจริญภูมิ และคณะที่สาม กัลยาณมิตรแมรี่ คาโดมะ หลังจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายโอซาก้า พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผามหามงคล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะประธานคณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายผ้าป่าและปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ต่อด้วยพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ซึ่งเป็นบุญพิเศษในช่วงเข้าพรรษา พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิตตามไฟเสียงหลวงพ่อธรรมชโย และร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท และเชิญชวนลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโอซาก้า ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกัน โดยเฉพาะงานบุญทอดกฐินที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ รวมทั้งมอบของรางวัลต่างๆ ทั้งยังได้รับชมสื่อประมวลภาพงานบุญต่างๆ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อให้ทุกท่านได้ทบทวนบุญปลื้มๆกันด้วยค่ะ